<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไมทุกคนงง ทำไมทุกคนต้องงงขนาดนั้นด้วย มันไม่เห็นมีอะไรให้งงเลย ไลฟ์แบบ วาย ทู เค อะไร อะไรก่อน <laughs> ครูทรายอย่าว่าหนู ครูทรายอย่าว่าหนู <laughs> ตอนแรกนึกว่าเขาผิด <laughs> สวัสดีครับ วันนี้มาแป๊บเดียวเดี๋ยวจะไปแหละ บ้านใครมีแมวก็มีไปนะคะ เพราะว่าเรามีหมา ว้าว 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 บ้านพี่นะ มีหมาเยอะมาก ใครอยากมาก็มาได้ เอ้ย อะไรอะ ส่งอะไรมา แต่เยอะจริง เยอะจริง เฮ้ย คุณจอริน บ้านคุณมีหมา เอ้ย บ้านคุณมีแมว แต่บ้านผมมีหมานะรู้ยัง <laughs> งอนละ ไม่คุยด้วย ไม่คุยด้วย งอนละ งอนจริงๆละ รองเท้าสีเดียวกับผนังห้องนอนเลย บ้าจริง บ้าจริง อะไรปิ่นอะไร ตกใจอะไร ตกใจอะไร คือนี่ก็ปกตินะ อันนี้คือปกติแล้วนะ ตกจงตกใจอะไรอู้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ขายขำขนาดนี้ให้พี่ว่า อุ๊บ บอกแล้วปีใหม่ไง บอกแล้วว่าลงได้ปีใหม่ไง ยังจะลง ปีใหม่ไง ปีใหม่ไง สวัสดีครับ ฟิลเตอร์แล้ว เฮ้ย ฟิลเตอร์อะไรล่ะ เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ อุ้ยเนาะ พี่โจดูนานแล้วเนี่ย แอบชอบปะเนี่ย พี่โจดูนานนะแอบชอบปะ แอบชอบปะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ ยังไม่ปีใหม่เลย ยังไม่ปีใหม่เลย ไม่ได้ ไม่ให้ ซี เอฟ บ้าขนาดนี้ใครเขาแอบ มีใจแล้วเนี่ย มีใจนะ เฮ้ยมีใจหรือเปล่า หยุดแปลกอะไร แปลกอะไร นี่ปกตินะ นี่ปกติ นี่ปกติเลย ไม่เคยแปลก ไม่เคยแปลกเลย แปลกอะไร เราเคยแปลกด้วยเหรอชีวิตเนี้ย เราไม่เคยจะแปลกเลย เลิกจีบกันก่อน จีบอะไร จีบอะไรไม่เคยจีบ นี่ตั้งวง ตั้งวงอย่างเดียว งงมาก งงมาก งง งงเลย งงเลย ชอบฉันก็พูดมา เสียเวลาที่ว่ามา เพราะว่าฉันเบื่อ จะรักไม่รัก จะรักไม่รัก จะรักไม่รักก็พูดออกมาให้ฉันไม่กาด ขอสัญญา ฟิลเตอร์อื่นไม่ได้ เพราะว่าหาฟิลเตอร์ไม่เจอหาเจอแต่อันนี้ ถ้าอันอื่นแล้วแบบเฮ้ยมันจะสวยเกินไปป่ะเราอยากลองแบบ อยากลองแบบอยากลองเป็นหมาบ้างอ่ะเฮ้ยก็บอแมนมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง วันแห่ลงนางกระดักใจน้องไว้บ่ได้เนาะ โอ้ ตายละ ทำไร ทำไรอะ ทำไรอะนิ้งอะทำไรอะทำไรอะ เฮ้ย มาทำไรอะ อะไรร้องเพลงได้ หมาตัวนี้ร้องเพลงได้ หมาตัวนี้ร้องเพลงเพอมากบอแม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางเนาะ รู้จักบ่ หนูเป็นอะไรลูกเอ้ย ไปอีกแล้วเหรอหนูว่าหนูก็ปกตินะ หนูปกติมากเลย อุ๊ปส์ เอาละ หรือว่าเราต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์จริงๆเหรอเฮ้ยแต่มันไม่เท่ดินายมันไม่เท่อะดูก่อนหาก่อน ไม่ได้อะ เรามานอนไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะ เฮ้ย 안녕하세요วันนี้เราจะพาทุกคนไปทัวร์นะคะ เฮ้ สวยไหมอันนี้สวยปะ สวยใช่ไหม วาซัน หรือว่าเป็นบรอกโคลี อันนี้ก็จะเป็นผักกันหน่อย อืม อืม นี่แหละ อันนี้ดีกว่า ทุกคนชอบอะไรมากกว่ากัน ระหว่างเลมอนกับบรอกโคลี คุณว่าอะไรนะ เราชอบเธอ เฮ้ย อืม อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อืม ทำไมเธอถึงไปโฟกัสผักข้างหลัง เธอไม่รักเราแล้วเหรอ เฮ้ยมันหมุนได้ด้วยเหรอ เฮ้ยแล้วไงต่ออะ หมุนไปยังไงอะเมื่อกี้หมุนไงอะ ว้า ทางนี้หมุนไหมหมุนไหมหมุน Oh my god ไหนหมุนไงก่อน ทุกคนเห็นหัวเราไหม หัวเรา แบบเหมือนมีปลาอยู่ข้างบน สับเสร็จแล้วค่ะสับเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้ว จะไปแล้วเราแวะมาแค่นี้แหละเราว่าเราเริ่มเหนื่อยละ อยากลองเพลงเน็ตค้าง โอม จะเป่าคาถามหา อะไร ก็ไม่รู้ อะไรอ่ะ มีแต่คนไปชอบผักข้างหลังทำไมไม่ชอบผักเราบ้างเลย เรางอนแล้ว และเราก็จะไป เราจะ เรา เราจะไม่ไลฟ์แล้ว ยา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  ฉันขอสาบแก ฉันจะสาบแก ไปแล้ว